สวัสดีครับ อันนี้เราเป็นเช้าวันใหม่ ที่วัดเทพประทานอธิพรนะครับ ที่ จังหวัดจันทบุรีแถวแถวสอยดาวนะครับผม บรรยากาศตอนเช้านั้น ตอนนี้ผมอยู่บน หรือว่าที่จะสร้าง สมเด็จองค์ปฐมพุทธเมตตานะครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ นี่คือฐาน ยิ่งใหญ่มากครับ องค์ท่านจะสร้างข้างบน คิดดูว่านี่แค่ฐานนะ องค์ท่านจะต้องสูงมากๆเลย จากวิดีโอของผมเนี่ยน่าจะประมาณเท่านี้เลยด้วย นะครับ งดงามมากเป็นสถาปัตยกรรมที่ มอบไว้กับแผ่นดินไทยนะครับ เพื่อ ชาวพุทธคนไทยทุกคนนะครับ อยากให้มานะครับ มาช่วยกัน ร่วมสร้าง สิ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่นี้ ที่จะมีประโยชน์ยิ่งต่อไปในอนาคต ในเบื้องใกล้นี้นะครับ ตอนนี้ท่านก็เร่งที่จะสร้างอยู่ จะดูได้ง่ายๆเลยว่าในรอบๆของที่เนี่ย จะมีภูเขาล้อมรอบเลยครับ ซึ่งถ้าใครอยู่บนยอดเขาไม่ว่าจะตรงไหนก็ตาม มองมาที่นี่จะต้องเห็นองค์พระแน่นอน เพราะว่าที่ที่สร้างเนี่ยพระอาจารย์ท่านสร้างสูงประมาณตึก 15 ชั้นเลยนะครับ ก็ อยากจะเรียนเชิญนะครับ ใครที่มีเวลาว่างอยากจะทำบุญ ไม่ต้องเอาเงินมาทำก็ได้ครับ มาช่วยกันคัดพลอยนะครับ ซึ่ง เขาจะต้องใช้พลอยที่คัดแล้วประมาณ 300 ตัน เพื่อที่จะมา ทำองค์พระตรงนี้นะครับ มีผู้ อุปถัมภ์แล้วนะครับ ในการที่ซื้อสั่งพลอยเนี่ย หลายๆคนที่เขาเข้ามาร่วม เราอยากร่วมก็ได้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับมาช่วยกันคัดพลอย ได้บุญด้วยได้สมาธิด้วยอยู่กับตัวเองด้วย ใครมีเวลาก็ขอเชิญนะครับ มาช่วยกันนะกำลังเร่งสร้างอยู่ทำมาแล้วประมาณ กว่าจะ10 ปีแล้วครับ ตรงนี้ยิ่งใหญ่มาก นะครับผมก็สาธุนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข